วันนี้ขอกล่าวถึงอาหารหน่อยนะครับ อาหารที่หาซื้อกินได้ง่าย ก็ได้แก่ที่เห็นนะครับ ก็มีกะเพราหมูนะครับ ผัดผักกาดนะครับ กระดูกหมูนะครับ แกงส้มนะครับ แกงส้มก็จะมีอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของผิวพรรณครับ ชะลอการแก่เกินก่อนวัยนะครับ ส่วนผัดผักกาดนี้ก็เป็นผักนะครับ ได้ในหมวดหมู่ของผักนะครับ ส่วนต้มกระดูกหมูนี้ ก็เป็นแกงจืดนะครับ กระดูกหมูนี่ก็หมูก็คือโปรตีนนะครับ ในหมวดหมู่ของอาหารนะครับ ก็คือโปรตีน ส่วนกะเพราหมูนี้ ก็ถือว่าเป็นอาหารอาหารที่หากินได้ทั่วไปนะครับ ตามท้องถนนนะครับ เอ่อ ภัตตาคารร้านอาหารก็มีนะครับ หรือว่าขอโฟกัสแกงส้มหน่อยนะครับ อันนี้แกงส้มนะครับ กะหล่ำแล้วก็มีแครอทนะครับ มีถั่วนะครับ มีกุ้งด้วยนะครับ แกงส้มจะมีอนุอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยในเรื่องของการแก่ชะลอการแก่ก่อนวัยอันสมควรนะครับ ส่วนกะเพรานี้หากินได้ทางหากินได้ทั่วไปนะครับ หารับประทานนะครับ กะเพรามีประโยชน์นะครับ เป็นเครื่องเทศนะครับ ใส่พริกต่างๆเข้าไปนะครับ โอเคครับ นี่เป็น channel ของผมนะครับ วันนี้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารนะครับกับกะเพรานี้ก็เป็น street walk นะครับ walk street อะไรประมาณนี้นะครับ คือเอ่อถนนการวางขายบนริมฟุตบาทนะครับ หาได้ง่ายนะครับกะเพรานะครับ โฟกัสมาที่ผักกาดเลยนะครับ ผักกาดนี้ก็ใส่ไข่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูนะครับ